พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณโอลาไนกี อเดนูกา ลากอส ไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่องในพระทัย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 9 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโยบบทที่ 7 ข้อ 17 ถึง 18 มนุษย์เป็นอะไร พระองค์จึงทรงถือว่าเขาสำคัญนัก และที่พระองค์ใส่พระทัยเขา ทรงเยี่ยมเขาทุกเช้า ทรงลองดูเขาทุกขณะ คุณโอลาไนกี อเดนูกา เป็นพยานว่า
ดิฉันจำได้ว่าในสมัยที่เรียนระดับมัธยม ตอนที่กำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน เราได้รับกระถางที่ใส่เมล็ดพืชไว้ข้างใน เพื่อนำกลับมาที่บ้าน เราได้รับมอบหมายงานให้ดูแลและสังเกตการเติบโตของต้นไม้ ทุกวันดิฉันจะไปที่หน้าต่างเพื่อรดน้ำต้นไม้ และตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าต้นไม้ได้รับแสงแดดเพียงพอ ดิฉันมีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้ตอบสนองต่อการดูแลของดิฉัน ประสบการณ์การดูแลต้นไม้ช่วยให้ดิฉันเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นคือ มนุษย์เป็นอะไร พระองค์จึงถือว่าเขาสำคัญนัก และที่พระองค์ใส่พระทัยเขา ทรงเยี่ยมเขาทุกเช้า ทรงรอดูเขาทุกขณะ พระเจ้าทรงระลึกถึงดิฉัน ดิฉันอยู่ในพระทัยพระองค์ทุกวัน เช่นเดียวกับที่ดิฉันดูแลต้นไม้อย่างพิถีพิถัน พระเจ้าก็ทรงห่วงใยเราทั้งหลาย เพื่อที่เราจะไม่ขาดสิ่งใดในการเติบโตสู่ความไพบูลย์ของชีวิต หลายครั้งการเติบโตของเราอาจเป็นกระบวนการที่เจ็บปวด แต่พระเจ้ารู้ดีว่าการตัดแต่งกิ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างชีวิตที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือมนุษย์ ในท้ายที่สุดพระเจ้าก็ทรงสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตเราอยู่เสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าอยู่ในพระทัยพระเจ้าทุกเวลา และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ครูวิทยาศาสตร์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงดูแลเอาใจใส่ต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอมา ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เติบโตด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ